ยิ้มแย้มแฟมิลี่
ยิ้มแย้มแฟมิลี่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ปุ๋ยมีกล่องมาเซอร์ไพรส์หนูยิ้มหนูแย้มอีกแล้วนะคะ
อะไรอยู่ไหน ไม่เห็นออก
ใครส่งอะไรมาให้เรานะว้าวให้ดูนิดหน่อยก่อนให้ดูนิดหน่อยก่อน
อะไร
อะไรอ่ะเรา
อะไรอะ ว้าวถังป็อปคอร์นนี่นี่นี่มีจดหมายด้วยนะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยอ่านให้ฟัง
ฮะ
น้องยิ้มน้องแย้มนี่จากอะไรเนี่ยจากเมเจอร์กรุ๊ปนี่ไงคิดซีนีมาโรงหนังเด็กอะ โอ้รู้แล้วเป็นถังป๊อปคอร์น
เฮ้ย กาฟิล
กาฟิล โอ้
โอ
ว้าวสุดยอดโอ้
้
ถังใส่ป๊อป
เฮ้ยโดเรมอนเฮ้ย
โดเรมอน
Time Machine
อ้าว
นี่มันตัว Time Machine นี่นะ
โอ้ โอ้ป็อปคอร์นของเขาอร่อยมากเลยนะแม่ปุ๋ยนะบางครั้งไม่ได้ไปดูหนังก็ไปซื้อป็อปคอร์นมากินเปล่าๆแค่นั้นเอง
โอ้
ว้าว
ที่นั่ง Time Machine น่ะแล้วก็เข้าไปในลิ้นชักแล้วก็นี่ไง
นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวเราจะเอาป๊อปคอร์นใส่ตรงนี้ดีไหม
ข้ามเวลา เฮ้ย
เป็นกระปุกออมสินก็ได้
เฮ้ยสวย
เฮ้ยมันเป็นกระปุกออมสินก็ได้
อ่ะ
อันนี้
ชิซุกะ
อ่ะ
นี่นะคะนั่งลงนั่งลง
ไม่ใช่ซีอะไร
ซิริโอ
อ่
อ่า
อันนี้โดราเอมอน
า อ่าฮะ
ใจเอ็น้
โอ แล้วก็
นี่โดมิตะ
เย้นี่เป็นแก้วน้ำนะคะนี่เป็นเซตนี่เลยค่ะแก้วน้ำเซตนี้
โอ้
แล้วกาฟิลอุ้ยกาฟิลก็น่ารักเนาะมีแก้วน้ำด้วยนะคะและที่สำคัญนี่ไงมีป็อปคอร์นมาด้วยเดี๋ยวเราจะเทอาจะเอาโดเรมอนเป็นรสอะไรเนี่ย
กาฟิลสวยมากอ่ะ เฮ้ยแล้วมันใส่กินยังไงอ่ะ
อันนี้รส
นี่ไงใส่ตรงนี้นี้เลย
อ่ะแล้วแกะกินยังไง
แต่มันต้องล้าง
อ๋อแล้วก็เอามือแกะกินอย่างนี้เหรอ
ค่ะ ใช่ล้วงเข้าไปอย่างนี้
ล้างล่ะ
ชุบใช่ไหม
ปกติเขาน่าจะสะอาดแล้ว
อุ้ยไม่น่าใช่หรือเปล่า
ใช่เหรอ
ใช่แม่ปุ๋ยว่า
จริงดิ
เออมาดิเดี๋ยวไปดู
โหเจ๋งมากเลยอ่ะ
นี่แม่ปุ๋ยจะนั่งหนังดูใช่ไหม
ดูนะ
แต่ตกใจปุ๊บอย่างนี้เลยยกอย่างนี้เลยตกใจปุ๊บยก
โอ้โห เจ๋งอ่ะไหนดูซิ
ยิ้มอยากได้รสหวานน่าจะอันนี้รสหวาน
นี่นะคะ
เป็นไง
เหมือนรสกระเทียมอ่ะเขาเรียกว่ารสอะไรแม่ปุ๋ยลืมชื่ออ่ะ
เนาะ อืมเดี๋ยวนี้คือเขาสั่งอย่างนี้ได้เหรอ
ตรง
เราสั่งซื้อมากินอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
อืม
เพราะเขาแพ็กเกจใส่ถุงมาอย่างนี้มันอร่อยด้วยอ่ะ
ใช่ อ่ะรสหวาน
ยอดรสนี้
ฮะ
เอารสนี้
เขาแกะกินอย่างนี้ได้เลยแม่เนี่ยใส่ถุงอย่างนี้ได้เลย
อร่อย
ไม่ต้องใส่ก็ได้
อืมมันเหมือนผงอะไรไม่รู้อ่ะ
อร่อย
นี่อันนี้รสหวานค่ะ
มันเป็นผงรสชาติ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้คือเขาสั่งอย่างนี้ได้ด้วยเหรอมากินอ่ะ
เนี่ยรวมแม่ปุ๋ยว่าได้ใส่ได้
ใส่ออมสินเถอะพักหลังนี่คือไม่ได้ไปเลยดูหนังดูหนัง
ใช่เพราะโควิดไงแต่เราก็สั่งนะ
ปิดไว้แล้วเดี๋ยวจะเขย่าให้ผงมันเข้ากัน
อ่ะมาเดี๋ยวเราจะเทอย่างนี้เอามาแม่ปุ๋ยจะลองมาเทดูนะคะหนูย้ำจะเอารสนี้ใส่ดีหรอ
เทได้จริงๆเหรอ
นิดหน่อยก็พอนะ พอแล้ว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 
โอเคอ่ะปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนแล้วก็เดินไปดูหนังข้างหลัง เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งดูหนังข้างหลังเลย
แม่ปุ๋ยแน่ใจนะว่านี่มันคือที่ใส่ป๊อป
โอ้โหเจ๋งอ่ะโดเรมอนอ่ะ
นี่เขาจะเปิดป็อปคอร์น อ่ะ เป็นไงบ้างดูหนังไปด้วย อร่อยไหมคะ
ยังว่านี่มันเป็นที่หยอดกระปุกออมสินมากกว่า
เป็นออมสินก็ได้ค่ะตอนแรกเวลาเราไปเข้าไปดูหนังเราก็ถือแบบนี้ไปก่อนนี่หนูแย้มล้วงเลย
โอ้ย
ได้ไหมคะนี่โอ้มัน
มันอยู่ตรงก้น
มันจะหมดแล้ว
อยู่ตรงก้นนั่นเลย
เออได้ไหมนี่ไง
กาฟิลเท่มากอ่ะ
แม่ปุ๋ยแน่ใจ
มารสหวานรสหวานจะเอาใส่ใน
กาฟิล
หัวกาฟิว นี่ โอเคนิดหน่อยพอ
อืม
เป็นถุงซิปล็อกนะเปิดแล้วก็เดี๋ยวเก็บไว้ได้
อืม
กิน
โอเคนั่งลงค่ะ
เฮ้ยดีเนาะ
ปึ๊บนี่อึบลวงแล้วนะ
หอยเรื่องด้วย
เวลาดูหนังก็หันหลังง่ายๆปกติอ่ะเขาก็ล้วงกินล้วงกิน
ง่ายเลย อืม
เฮ้ยนี่สวยดีอ่ะสวยจริง
อืม
โหโดเรมอน
กำลังดูหนังโดเรมอนอยู่
ใจมากเลยอ่ะ
เราจะกันปุ๊บนี้เลย
เฮ้ยมีไฟด้วย ใครสนใจนี่น่าจะนี่เนาะแม่เนาะ
ค่ะลอง
เมเจอร์ ซีนีเพล็กซ์นะครับลองไปดูนะแอปพลิเคชันด้วยมีเพียบเลย
นี่ไงเขามีแอปพลิเคชันลองสอบถามได้
ใครอยากได้แบบนี้นะ
เอาก่อน เดี๋ยว
อร่อย
ไปน้ำใส่น้ำ
ป๊อปคอร์นที่นี่อร่อยอ่ะ
โอ้ยจริงๆอันนี้น่าสะสมนะเก็บสวยมาอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
แต่แป๊บซี่อะเนาะ
ใช่ค่ะอร่อย
โอ้โหของเล่นชิ้นแบบเซอร์ไพรส์มากอันใหญ่มากเลยอ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะ
เทออกใส่ถ้วย
เดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะคะหนูยิ้มหนูแย้มขอตัวลาไปก่อนนะคะ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย